หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเถียงนาใหญ่นะครับ
ไปเลยบ่ครับ ไปเลย ไปทางไหน
ไปพี่
ใส่เถียงนาใหญ่ เถียงนาน้อยนะ
นี่เถียงนาใหญ่ บุญเถียงนาน้อย
โอ้ เถียงนาผู้ใดนี่ครับ
เถียงนาขวา
เถียงนาผู้ใด
เถียงนาคิม
แม่นบ่ คืองามแท้ ผู้ใดเฮ็ด
คิม
โอ้ ช่างคิมบ่
ยังบ่แล้ว
โอ้ แล้วแล้วบ่นี่ครับ
ยัง
แต่พาไปเบิ่งทางเทิงๆ นึงดู โอ้ ช่างคิมครับ ถือหดปืน
มาเบิ่งนี่ข้างหลัง
โอ้ นี่ห้องนอนบ่ครับ
นี่ห้องน้ำ
พาเขาไปเบิ่งห้องนอนนะครับ โอ้
มีไฟด้วยเด้อเบิ่ง
โอ้ มีไฟพร้อมเลย โอ้
ห้องน้ำก็มีเด้อ ไฟข้างนอกก็มี
ใช้ห้องน้ำนะ
นี่ไฟข้างนอก
โอ้ ไฟข้างนอก เขาเอิ้นหลอดอีหยังนี่ เขาเอิ้นหลอดหยัง นี่
หลอดไฟ นี่เด้ไฟข้างหน้า
โอ้
โอ้โห นี่ห้อง
ห้องน้ำทันได้แล้วบ่ครับเนี่ย
บันไดนี่ก็ยังบ่แล้ว
บันไดนี่ไส
นี่ดิ
โอ้ คือบ่เฮ็ดให้มันแล้ว
ช่างเล็กไปเฮ็ดเนาะสิค่ะ
เอา เดี๋ยวพาไปเบิ่งหยังอีก อ๋อ นี่โต๊ะอีหยังครับ โต๊ะกินข้าวบ่
นี่บ่
แม่น
โต๊ะสนุก
เอ้า มีโต๊ะสนุกน้อยพร้อม
เก้าอี้
โอ้ มีเก้าอี้นะครับ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่นครับ
เตียงนอน เก้าอี้
โอ้
นี่โต๊ะอยู่ข้างล่าง
พุ่น โอ้ โต๊ะอยู่ข้างล่างพุ่น
พัดลม
ป๊าด คือบรรยากาศดีนะครับ
นี่เสาเหล็ก นี่เสาเหล็ก
โอ้ ผู้ใดตัดข้าวนี่ครับนี่
แสง
นี่ข้าวอยู่ไฮ่นา ผู้ใดตัด เจ้าบ่ตัด โอ้ คือเก่ง
นี่เสาเหล็ก
โอ้ เสาเหล็กบ่ โอ้
หมาป่ามาเป่า บ่มีการเฮ็ด บ่มีการห้าง มีอาวุธนำ
โอ้ ถือปืนพร้อม
มีอาวุธนำ มีอาวุธอยู่ข้างล่าง มีนำ
ครับ ห้องนอน 3 คูณ 4 เมตรครับ
นี่ครับ ยังไม่มีเตียงครับ
โอ้ นี่ครับ บรรยากาศข้างหลังก็เป็นทุ่งนาครับ
มีแค่นี้ครับ มีแค่นี้ครับ ไม่มีเท่าไหร่ บ้านนอกก็มีแค่นี้ ไปดูห้องน้ำกันว่ามันมีอะไร
ฝ้าห้องครับ บุผนังเบา
เอ๊ะ ไปดูห้องน้ำแล้วว่ามันมีอะไร
ไปดูอะไรครับ
ไปชมห้องน้ำแน่ว่ามันมีอีหยัง
ข้างหน้าก็เป็นทุ่งนาครับ
เฮ้ย ทางนี้
เอ้า ทางไหน
ห้องน้ำก็มี ข้างนี้จะเป็นกำแพงสีฟ้าเลยครับ
ไหนครับ
นี่ต้นไม้ อ๋อ ข้างนี้เป็นสีขาวเหมือนทาสี
บ่ครับ มื้อใดสิทาครับ
บ่ฮู้
เอ้า
อันนี้ว่าไฟแล้ว
เบิ่งทางข้างดูครับ
ข้างข้างครับ ข้างข้างเป็นเขียวเขียว
โอ้ บรรยากาศดีเนาะครับเนาะ
นี่ครับ บรรยากาศมันจะเป็นแบบนี้ เป็นสีฟ้าหมดเลย นี่คือผมเท่าไหร่ครับ
โอ้ บรรยากาศครับ
ไปซ้าย สิย่างเลาะอันนั้นอยู่น่ะ ไปดูเถียงนาเก่ากัน
ก็ฝากติดตามนะครับ
คอกวัวก็ยังไม่เสร็จนะครับ
ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบาย ปัง